สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong คลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากที่จะสรุปว่าควรเลือกกินอย่างไรด้วยภาษาที่ง่ายที่สุด คลิปยาวมากจำเป็นต้องแบ่งเป็นสองตอน ก็คือตอนแรกทำไมอาหารหลักห้าหมู่ที่มีในตำรามันถึงไม่ work ทำไมกินตามอาหารหลักห้าหมู่แล้วก็ยังเป็นเบาหวาน เป็นสารพัดโรค ซึ่งผมจะมาอธิบายในคลิปนี้ ผมอยากให้ฟังให้ดีเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานไปสู่คลิปที่สองสำหรับสายโลว์คาร์บ หลายคนคงจะรู้จักอาหารหลักห้าหมู่ที่เรียนกันในวิชาสุขศึกษาชั้นป สาม ป สี่ มันเป็นสิ่งที่สอนกันมาร่วม หกสิบ ปี และมันก็มีวิวัฒนาการตามลำดับ ส่วนอาหารหลักห้าหมู่ที่ผมจะแนะนำเป็นสำหรับสายโลว์คาร์บ กินคาร์บน้อย เหมาะสำหรับสังคมในยุคปัจจุบัน อยู่ในออฟฟิศที่ไม่ค่อยได้ไปทำไร่ไถนา ออกแรงแบกหาม จะกินอย่างไรให้สุขภาพดี และคำว่าโลว์คาร์บที่ว่านี้มันมีหลายสเปกตรัม ก็คือมันมีหลายระดับ สุดขั้วที่สุดก็คือ carnivore กินแต่สัตว์อย่างเดียว และผมต้องย้ำว่าคำว่าสัตว์นี้ไม่ใช่แค่เนื้อสัตว์ หมายถึงเครื่องในสัตว์ ไข่ นม แม้กระทั่งน้ำผึ้ง ขณะที่สุดโต่งอีกข้างหนึ่งก็คือวีแกน ไม่แตะต้องสัตว์เลย แต่ยังกินเห็ด กินสาหร่าย กินยีสต์ จะว่าไปแล้วมันใกล้เคียงกับสัตว์มากกว่าพืช แต่เอาละวีแกนถือว่ามันเป็นพืช สำหรับอาหารที่ผมกินนั้นมีสัตว์ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีพืช สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเห็ดสาหร่ายประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเรียกตัวเองว่า omnivore ก็คือกินทั้งพืชกินทั้งสัตว์ และผมเชื่อว่า omnivore เนี่ยคือธรรมชาติของมนุษย์จริงๆ มนุษย์เป็นสัตว์ที่ถูกออกแบบมาให้กินทั้งพืชทั้งสัตว์ ไม่ใช่กินแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นคือความคิดของผม แต่สำหรับคนที่เป็นเบาหวานมานาน คนที่กินอาหารขยะมานาน มีแนวโน้มที่เขาควรจะกินสัตว์มากกว่าพืช เพราะว่าแบคทีเรียของเขาอาจจะถูกทำลายจนกระทั่งไม่สามารถย่อยพืชหลายชนิดได้ เขาจะรู้สึกดีขึ้นถ้าเกิดเขาได้กิน ซี ดี หรือ Carnivore Diet ต้นกำเนิดของอาหารหลักห้าหมู่เนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าทำไมมันต้องห้า ทำไมมันไม่สิบ การที่เขาคิดค้นแค่ห้าหมู่เนี่ย เพราะว่ามันจำง่าย คุณนึกถึงศีลห้า มันจำง่าย แต่พูดถึงมรรคแปดเนี่ย หลายคนจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้การแบ่งหมวดหมู่ให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆ จำกันง่ายๆ ก็ควรจะแบ่งไม่เกินห้า หลักการมันมีอยู่ตรงนี้แหละว่าเลขห้ามาจากไหน อันที่สอง ไอ้การที่แบ่งเป็นห้าหมู่ เพราะว่าเขาอยากจะให้มีความหลากหลาย และเป็นสิ่งที่ผมชอบเรื่องของความหลากหลาย อีกทั้งเป็นเรื่องของสัดส่วนที่เหมาะสม ไม่กินอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป อันนี้พูดถึงคนทั่วๆไปนะครับ และเพื่อให้ง่ายที่สุด มันก็ควรจะแบ่งหมวดหมู่ให้กินแต่ละอย่างเท่าๆกันถูกไหมครับ ไม่ใช่แบ่งไปห้าหมู่แล้วหมู่แรกโอ้โหกินเยอะเป็นพิเศษไอ้หมู่สุดท้ายกินนิดเดียว ถ้าแบ่งแบบเนี้ยก็เข้าใจยาก สมองของคนทั่วไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่อยากมาแยกหรอกว่าต้องกินอย่างนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ กินอย่างนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะมองให้เห็นภาพว่าแต่ละหมวดหมู่นั้นกินพอๆกัน มันก็ง่าย และนี่คือที่มาว่าทำไมมันต้องแบ่งห้าและแบ่งประมาณเท่าๆกัน มันเป็นเลขที่คนจำได้ แม้ว่าคนส่วนมากที่ชอบอ้างว่าให้กินอาหารหลักห้าหมู่เนี่ย คนพวกเนี้ยมักจะจำได้แค่สี่หมู่ เพื่อนผมที่ไปเรียนสาธารณสุข มาเตือนผมว่าให้กินอาหารครบห้าหมู่ ผมก็ถามว่าไอ้ห้าหมู่มันมีอะไรบ้าง เขาจำได้แค่สี่หมู่ ขณะที่ผมจำได้ทั้งห้าหมู่ และผมก็ไม่เชื่อด้วย และคนที่เรียนตำราสุขศึกษาก็คงจะเห็นภาพนี้มาก่อน ในทศวรรษ เจ็ดสิบ แปดสิบ และนี่คือโปสเตอร์ที่มีทุกห้องเรียนที่มีการย้ำว่าถ้ากินครบห้าหมู่แล้วมันจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ หมู่ที่หนึ่งก็คือโปรตีน หมายถึงเนื้อนมไข่ และถั่วแบบต่างๆ อันที่สองคาร์โบไฮเดรต ข้าวแป้งน้ำตาล เผือกมัน ข้าวโพด กลุ่มที่สามแร่ธาตุที่มาจากผัก และกลุ่มที่สี่วิตามินที่มาจากผลไม้ กลุ่มที่ห้าก็คือไขมัน สมัยที่ผมเรียนปสามเนี่ยผมก็ถามครูว่าเอ๊ะมะเขือเทศนี่มันเป็นผักหรือผลไม้ พริกเนี่ยมันเป็นผักหรือผลไม้ มะเขือยาวอย่างเงี้ย สิ่งแรกที่ครูตอบก็คือถ้ามันซื้อในร้านที่ขายผักก็ให้เรียกว่าผัก ถ้าซื้อในร้านที่ขายผลไม้ก็ให้เรียกผลไม้ แต่ทางชีววิทยามันไม่ใช่ มันไม่มีรอยต่อระหว่างผักกับผลไม้ แล้วมันเป็นไปได้เหรอที่ผลไม้มีวิตามินแต่ไม่มีเกลือแร่ และผักมีเกลือแร่แต่ไม่มีวิตามิน และยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นไปได้ไหมที่ผักผลไม้ไม่มีไขมัน มันเป็นไปไม่ได้ ผักผลไม้หลายชนิดมีโปรตีน อย่างเช่นคะน้าเม็กซิโกอย่างเงี้ยโปรตีนสูง เพราะฉะนั้นไอ้การแบ่งแบบนี้มันมีปัญหาแน่นอน ในทางชีววิทยาเนี่ยชีวิตในโลกนี้แบ่งเป็นสามโดเมน ก็คือแบคทีเรีย อาร์เคีย ยูคาริโอตส์ อาหารที่เราพูดถึงเนี่ยมันอยู่ในโดเมนยูคาริโอตส์เท่านั้น มนุษย์ไม่ได้กินอาหารจากโดเมนอื่น อาจจะมีแบคทีเรีย แต่ว่าปริมาณมันไม่ใช่อาหารหลัก และยูคาริโอตส์มันก็แบ่งเป็นสาม kingdom ที่หลายคนรู้จักดี ก็คือหนึ่งพืช สองสัตว์ และสามที่มันอยู่ตรงกลาง ไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ ก็คือเห็ด สาหร่าย ยีสต์ จะว่าไปแล้วไอ้สามตัวเนี้ยมันเอียงไปทางสัตว์มากกว่าพืช แต่พวกวีแกนก็บอกว่ามันไม่มีปาก มันไม่มีหัวใจให้มันเป็นพืช และไอ้ความหลากหลายที่ผมอยากให้คุณกินเนี่ยคือกินมันทั้งสาม kingdoms อย่างที่เราทราบกันว่าอาหารหลักห้าหมู่เป็นสิ่งที่ล้มเหลว เป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตำรามันต้องแก้ และแก้ยังไง step แรกก็คือหลังจากที่มีนักเรียนซักถามมากๆ โดยเฉพาะนักเรียนแบบผมเนี่ย ไอ้ผักกับผลไม้มันต่างกันยังไง เขาก็เลยจัดหมวดหมู่สมัย เอาผักผลไม้ไปรวมกันซะเลย แล้วก็จับนมแยกออกมา ก็คือต้องการให้มีห้าเหมือนเดิม เพราะเลขห้ามันเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ ในเมื่อห้าหมู่มันเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว มันก็ต้องทำให้เป็นห้า โดยการแยกนมออกจากโปรตีน แต่ผมอยากจะบอกว่านมอ่ะ ถ้าเขียนคำว่านมเฉยๆ มันไม่สามารถเป็นอาหารหลักของคนไทยได้ เพราะคนไทยไม่กินนมวัว กินนมน้อยมาก แล้วก็เอนไซม์ที่จะย่อยนมวัว บางคนไม่ develop เพราะว่าเขาไม่ได้กินสมัยที่เป็นวัยรุ่น พออายุสามขวบหย่าจากนมแล้ว ก็ไม่แตะนมวัวอีกเลย จนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่ ไอเอนไซม์ตัวนั้นเนี่ยมันก็หายไป เขาก็ย่อยนมวัวไม่ได้ และเป็นมากสำหรับนมวัวที่เลี้ยงในเมืองไทย ซึ่งเป็นแบบ เอ วัน เป็นกลุ่มนมวัวที่ย่อยยาก เอ ทู เนี่ยย่อยง่าย แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงในเมืองไทย เพราะว่าผลผลิตมันน้อย ผู้บริโภค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาคิดว่านมวัวก็คือนมวัว นมไม่ใช่อาหารหลัก ปริมาณที่คนไทยกินนมชีสเนยมันน้อยมาก จะว่าไปแล้วคนอินเดียกินมากกว่าอีก ก็คืออินเดียก็ยังมีกีเนยแขก แต่คนไทยก็ไม่มี concept นี้ จะใช้น้ำมัน แต่โบราณก็คือใช้น้ำมันหมู น้ำมันวัว น้ำมันมะพร้าว เพราะฉะนั้น concept นี้ก็ไม่ work สำหรับคนไทย ขออนุญาตคั่นโฆษณาแป๊บหนึ่ง และเป็นโฆษณาที่คุณกระโดดข้ามได้นะครับ มีอาหารสุขภาพราคาประหยัดที่ผมแนะนำให้ทุกคนกิน และผมเองก็กินทุกวัน อันดับหนึ่งก็คือไข่เป็ดต้ม ระยะหลังเขาไม่ต้มกันแล้ว เพราะใช้วิธีนึ่ง เพราะว่านึ่งมันประหยัดไฟกว่า โดยเฉพาะคนที่อยากลดน้ำหนักได้เร็วๆ คุณกินไปเลยวันละหกฟองทุกวัน คอเลสเตอรอลที่เพิ่มขึ้นไม่มีผลต่อโรคหัวใจ ผมอธิบายเอาไว้หลายครั้งว่าสาธารณสุขเข้าใจผิดมากว่า สี่สิบ ปี ผมเคยทดลองกินไข่อย่างเดียว สามสิบ ฟองตลอด หนึ่ง สัปดาห์ คอเลสเตอรอลของผมสูงอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นจริงตามที่หมอบอกผมตายไปแล้ว ร้านที่สอง ปลากระป๋อง แต่คุณต้องเลือกปลากระป๋องยี่ห้อดีนะครับ และทำไมมันถึงเป็นปลากระป๋อง ทำไมมันไม่ใช่ปลาสดปลาอื่น เพราะว่าปลากระป๋องนั้นทำมาจากปลาทะเลน้ำลึก แล้วก็ตัวไม่ใหญ่ ไม่มีโลหะหนัก เหมือนกับทูน่า ขณะเดียวกันไอการที่มันอยู่น้ำลึกเนี่ย มันมีโอเมก้าสาม อี พี เอ ที่ดีต่อร่างกายหัวใจ และ ดี เอช เอ ที่ดีต่อสมอง ปลาน้ำจืดอย่างปลาสวาย แม้ว่ามีโอเมก้าสามเยอะก็จริง มันไม่ได้อยู่ในน้ำเย็น มันไม่จำเป็นจะต้องผลิต อี พี เอ ดี เอช เอ แบบแมคคอเรลหรือซาดีน ถ้ามันไม่ผลิตโมเลกุลสองแบบนี้ เลือดมันก็จะเย็นแข็งตาย และมีหลายคนสงสัยว่ามันจะมีสารกันบูดไหม คำตอบก็คือไม่มีปลากระป๋องยี่ห้อไหนในโลกที่มีสารกันบูด เพราะว่าตอนที่เขาทำสุกครั้งสุดท้ายนั้นเขาปิดฝากระป๋องเรียบร้อยแล้ว เชื้อโรคที่อยู่ในกระป๋องมันตายหมด และถามกันมากก็คือมีโซเดียมเยอะไหม คุณจะต้อง balance ระหว่างโพแทสเซียมสองส่วนโซเดียมหนึ่งส่วน โซเดียมอ่ะมันน้อยกว่าขนมถุง คุณอย่ากลัวโซเดียมให้มากนัก สิ่งที่คุณต้องกลัวก็คือน้ำตาล ยกเว้นคุณเป็นโรคไตปลากระป๋องชั้นดีทำมาจากซอสมะเขือเทศแท้ ส่วนปลากระป๋องถูกนั้นทำมาจากซอสมะละกอใส่กลิ่นมะเขือเทศ หนึ่งในสิบของชายไทยที่อายุเกินหกสิบจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ประโยชน์ของมะเขือเทศและซอสมะเขือเทศที่โด่งดังกันมากก็คือมีสารไลโคปีนที่ต่อต้านมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชาย และนี่คือภาพที่เห็นในยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ คุณสังเกตว่าสัดส่วนของแป้งเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน ขณะที่ไขมันเนี่ยน้อยนิด และสาธารณสุขก็ย้ำตลอดเวลาว่าอย่ากินไขมันเยอะ อย่ากินไขมันเยอะมันจะอ้วน และสิ่งที่ผมพูดมาตลอดว่าถ้าคุณอยากผอมคุณจะต้องกินไขมันเยอะๆ และลดแป้งน้ำตาล ผมถึงได้รับการต่อต้านจากหมอรุ่นเก่า จากสายสุขภาพรุ่นเก่า ขณะที่มีคนนับแสนที่ทำตามผม ตัดแป้งตัดน้ำตาล ตัดผลไม้หวาน โดยเฉพาะน้ำผลไม้เนี่ยไม่แตะเลย แล้วผมก็เคยออกคลิปว่าน้ำผลไม้กับน้ำอัดลมอย่างโคล่าอันตรายพอๆกัน จะว่าไปน้ำผลไม้ถ้าเกิดคุณไม่จำเป็นต้องได้วิตามินนะ น้ำผลไม้อันตรายกว่าโคล่าซะอีก เพราะมันเป็นฟรุกโตส มันสร้างไขมันพอกตับ และล่าสุดสาธารณสุขไทยก็แบ่งใหม่ที่นี่หกหมวดเลย เรียกว่าธงโภชนาการ ไอ้สิ่งที่ให้กินมากที่สุดก็คือแป้งอยู่ข้างบนเลยครับ วันละ แปดถึงสิบสอง ทัพพี สนับสนุนคนเป็นเบาหวานชัดๆ อันที่สอง ผัก สี่ถึงหก ทัพพี อันนี้ผมไม่คัดค้าน แต่ขอให้เป็นผักที่ไม่ผ่านการแปรรูป ผ่านความร้อนสูงนะ ไม่ใช่ผักทุกอย่างคุณจะต้องนำไปผัดนำไปทอดหมด นึ่งก็ได้ ต้มก็ได้ แล้วก็ยังมีผลไม้ ผลไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระวัง คือกินนิดหน่อยจะดี กินมากไปไม่ดี ไม่กินเลยก็ไม่ดี และยังมีนม และอย่างที่ผมบอกนมในไทยนั้นมันเป็น เอ วัน คนไทยจำนวนมากที่ย่อยโปรตีนในนมวัวไม่ได้ ถัดมาก็คือเนื้อสัตว์ สังเกตไหมครับว่าเขาใช้คำว่าเนื้อสัตว์ แทนที่จะใช้คำว่าสัตว์ สัตว์หมายถึงคุณกินเครื่องในด้วย คุณกินไข่ด้วย น้ำผึ้งก็ถือว่าเป็นสัตว์ แต่มันไม่ใช่เนื้อสัตว์ แล้วผมก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเวลากินสัตว์ให้กินทั้งตัว สิงโตเวลามันล่าเหยื่อได้ สิ่งที่มันกินก่อนคือเครื่องใน มันไม่ได้กินเนื้อก่อนนะครับ และหมาเนี่ยสิ่งที่มันชอบที่สุดก็คือขั้วของกระดูก กัดแทะส่วนปลายของกระดูก ซึ่งผมก็ชอบเหมือนกัน มันคือของดี และมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ที่รู้มากกว่ามนุษย์ ว่ามันกินสิ่งเหล่านี้แล้วสุขภาพมันจะดี รวมถึงเกลือด้วย ระยะหลังเนี่ยสาธารณสุขมีปัญหากับเกลือกันนักกันหนา แม้แต่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแพทย์ ในศูนย์อาหารเลยนะ ไม่มีน้ำปลาให้เติม แต่มีน้ำตาลให้เติม และยังมีความคิดเหมือนกันว่าน้ำมันเป็นสิ่งที่ทำให้อ้วน เห็นไหมครับ น้ำมันไขมันเนี่ยมันอยู่ข้างล่างสุดก็คือให้กินน้อยๆ สำหรับเกลือเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วครับที่คุณต้องกินน้อย เพราะร่างกายมันต้องการแค่นิดเดียว มันต้องการแค่หกกรัมเท่านั้นเอง กินน้ำมันน้อยไม่ได้ทำให้คุณผอม เพราะร่างกายของคนอ้วนนั้นไขมันของเขาอะเกือบทั้งหมดมาจากคาร์บ มาจากแป้ง แค่ตัดแป้งตัวบนตัวเดียวเนี่ยนะ ปัญหาเบาหวานแทบจะหายไปเลย น้ำหนักลงทันที แล้วคุณสังเกตไหม สาธารณสุขยังย้ำที่เขาเขียนเอาไว้ข้างล่าง เพื่อสุขภาพที่ดีกินอาหารให้หลากหลายในสัดส่วนที่เหมาะสม และนี่คือสัดส่วนที่เหมาะสมที่สาธารณสุขแนะนำ และผมย้ำแล้วย้ำอีกว่ามันผิด ทีนี้มาดูสายโลว์คาร์บ เริ่มจากภาพนี้ก่อน สิ่งที่คุณต้องตัดคืออะไร แน่นอนตัดคาร์บ ตัดแป้งขัดสี เอาละครับ เดี๋ยวไปต่อตอนที่สองนะครับ แล้วก็ยังมีคนกลัวเรื่องโลหะหนัก อาหารกระป๋องทุกชนิดข้างในเคลือบสังกะสี ส่วนกระป๋องเป็นเหล็ก ไม่มีส่วนผสมของตะกั่ว ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตาม และสังกะสีเหล็กเป็นธาตุจำเป็นสำหรับร่างกาย หลายคนธาตุเหล็กไม่พอ สังกะสีไม่พอ โดยเฉพาะช่วงที่เป็นหวัดเนี่ย ผมแนะนำให้ทานอาหารเสริมสังกะสี สิ่งที่คุณกลัวจากปลามากที่สุดก็คือสารประหลอด ซึ่งมันจะสะสมในปลาตัวใหญ่อายุยืน อย่างเช่นทูน่า แม้แต่แซลมอนก็มี แต่สำหรับปลาเล็กอย่างปลาทู ปลาโอ แมคเคอเรล ซาดีน พวกนี้อายุสั้นไม่มากพอที่จะสะสมสารประหลอด เหตุที่ผมแนะนำปลากระป๋องเพราะว่าราคามันถูก แล้วคุณกินได้ทั้งตัว คุณได้แคลเซียมจากก้าง ซึ่งเป็นแคลเซียมชั้นดี มันไม่เหมือนกับแคลเซียมที่คุณได้จากนมวัว การดูดซึม การนำไปใช้มันต่ำ ถ้าคุณสนใจปลากระป๋องคุณภาพก็ติดต่อที่ไลน์ตามสไลด์ที่เห็น เอาละครับ กลับเข้าสู่เนื้อหา ผมจะโพสต์สำรวจหรือตั้งคำถามให้เกิดการคิดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการสนับสนุนให้เด็กรู้จักคิด คุณต้องบอกให้เขา subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง และถ้ามันมีเสียงเตือนก็ลองดูคำถาม ฝึกให้คิด และต้องเรียนว่าปัจจุบันช่อง Loy Academy ถูกขัดขวาง มันจะไม่แจ้งเตือน เพราะกลุ่มผลประโยชน์ที่เขารายงานว่าช่องของผมนั้นบิดเบือนความจริง โดยเฉพาะเรื่องน้ำมันพืชขวดใสที่ผมต่อต้าน ขณะที่แพทย์กระแสหลักยังสนับสนุนให้คุณกินน้ำมันพืชขวดใส และถ้าเกิดคุณดูในร้านอาหารตามสั่ง คุณดูที่เพดานของเขา ร้านไหนที่ใช้น้ำมันพืชขวดใส คราบน้ำมันเนี่ยมันจะติด มันจะเกาะแบบเหนียวแน่นเลย เอาน้ำร้อน เอาผงซักฟอกไปขัด มันก็ไม่ออก ขณะที่สมัยก่อน หรือร้านไหนที่เขาใช้น้ำมันหมู เขาจะเช็ดออกได้อย่างง่ายดาย และท่อดูดอากาศของร้านอาหารตามสั่ง ก็คือสภาพหลอดเลือดของคุณ คนที่เข้าใจอย่างถ่องแท้จะประยุกต์เป็น คุณจำคำพูดของผมไว้ให้ดี คนที่ประยุกต์เป็นคือคนที่เข้าใจทฤษฎีอย่างถ่องแท้
เหมือนในคลิปเลย ใช่ ครับผม แต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
ทำ ไอ เอฟ ผมกินวันละหนึ่งมื้อ
อ่า
เราพบในหนูว่าหนูที่กินวันละมื้อเนี่ยหรือกินแบบอดอดอยากอยากๆนะอายุมันยืน
<laughs> ครับ อ๋ออายุยืนกว่า
แล้วไม่เป็นโรค
อ๋อ
นะไอ้หนูที่กินอาหารไม่จำกัดอ่ะ
อืม
อายุสั้น ไอ้หนูที่อดอดอยากอยากอ่ะปรากฏว่ามันแก่ช้า
ลักษณะของ อี วี โอ โอ ที่ดี อันที่หนึ่ง เขาจะบอกแหล่งผลิตว่าเขาผลิตมาจากที่ไหน บอกต้นตอแม้กระทั่งไร่ที่ปลูก ไม่ใช่ประเทศที่ปลูกนะ มีเดือนปีที่ผลิตชัดเจน และไอเดือนปีที่ผลิตเนี่ย มันผลิตกันได้ไม่กี่เดือนหรอก พฤศจิกาธันวามกรา วิธีพิสูจน์เบื้องต้นก็คือคุณเอาไปแช่เย็นที่อุณหภูมิ สี่ องศา ก็คือในตู้ธรรมดานี่แหละคุณจะเห็นเป็นไขประมาณหนึ่งในสี่ ถ้ามันเป็นไขน้อยก็แสดงว่ามันผสมคาโนล่าเยอะ แม้กระทั่งว่ามันเป็นไขหนึ่งในสี่ คุณก็ยังไว้ใจไม่ได้ว่ามันเป็น อี วี โอ โอ มันอาจจะเป็น โอ โอ ก็ได้ ก็คือเป็น olive oil ที่ใช้สารเคมีสกัด ถ้าเป็น extra virgin เนี่ย มันจะมีรส pepper ที่ปลายเวลาคุณดื่ม และ extra virgin หรือว่าสกัดเย็นที่ว่านี้มันใช้เวลานานแล้วก็ได้น้ำมันน้อย มันทำให้มันมีราคาสูง และมันเป็นของดีของที่ผมอยากจะให้ดื่ม นอกจากนี้ไอ้ของที่ดีมากเนี่ย เขาจะบดแบบโบราณ ก็คือใช้หินโม่ เขาจะไม่ใช้มอเตอร์ไปปั่น ไปตีแบบทำน้ำผลไม้หรือน้ำผัก ไอ้โมเลกุลของจะว่าไปแล้ว ไอ้การกินผักที่มาจากการหั่นด้วยมีด กับการฉีกด้วยมือ คุณค่ามันยังไม่เท่ากันเลยนะแต่ว่าอันนั้นคือเป็นเรื่องเล็กน้อย อีกข้อหนึ่งก็คือไอ้เจ้าที่มันซีเรียสกับการทำ extra virgin olive oil จริงๆเนี่ยเขาจะปลูกมะกอกเอง มันเหมือนกับคนทำไวน์ไอ้คนทำไวน์ที่มันรักษาชื่อเสียงเนี่ยมันจะปลูกองุ่นเอง และจะให้ดีมันจะต้องเป็นพันธุ์ใหญ่หน่อย ใช้คนเก็บเพื่อที่จะคัดลูกช้ำออก แต่ถ้าใช้เครื่องจักรเก็บแบบในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะไม่คัดลูกช้ำ เขาจะใช้มะกอกพันธุ์เล็กๆ แล้วก็ลูกช้ำมันก็จะอยู่ในนั้น สุดท้ายน้ำมันมะกอกที่ดียิ่งใหม่ยิ่งสด อย่ากินน้ำมันมะกอกเก่าเก็บเกินสองปี และที่สำคัญคุณต้องรู้วิธีเก็บด้วย ไอการที่ไปตั้งอยู่ในเชลฟ์ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันโดนแสง อายุมันก็จะเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว มันจะต้องเก็บในที่มืด และถ้าเกิดคุณสนใจ Extra Virgin Olive Oil ที่เป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เจือปน ใช้หินโม่ ใช้มะกอกลูกใหญ่ และใช้คนเก็บจริงๆ ไม่มีลูกช้ำ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at Loy's Choice ตามสไลด์ที่เห็น และผมต้องเรียนว่าไม่รับประกันว่ามีของ มันเหมือนกับน้ำผึ้งป่า คุณคิดว่าคุณจะซื้อน้ำผึ้งป่าได้เดือนไหน คุณต้องรู้สิว่าคนเขาตีผึ้งเนี่ยเขาตีกันเดือนเมษา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้น้ำผึ้งป่าจริงๆ คุณต้องจอง ไม่ใช่ทะลึ่งมาสั่งเดือนสิงหา มันหมดไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสั่ง ยี่สิบ ขวด เขาอาจจะปันให้คุณได้สองขวด เพราะคนอื่นเขาก็สั่งเหมือนกัน เหมือนกับน้ำผึ้งป่าเลย แต่ถ้าเกิดคุณสั่งธันวามกราเอออย่างเงี้ยคุณสามารถสั่งได้เยอะ เพราะน้ำมันจะเดินทางถึงประเทศไทยประมาณเดือนธันวา ปีหนึ่งเนี่ยมันมีครั้งเดียว เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ โกโก้นิปส์โกโก้แมสมีส่วนช่วยเพิ่มไขมัน เอช ดี แอล ลดโอกาสเกิดอัมพาตโรคหัวใจ โรคมะเร็ง ถ้าคุณสนใจโกโก้นิปส์โกโก้แมสแบบออร์แกนิกแล้วก็มีรสชาติหอมอร่อยตามธรรมชาติ ส่วนโกโก้แมสช็อกโกแลตมีส่วนผสมของน้ำตาลจากหัวผักกาด อันนี้กินง่ายแล้วก็เป็นที่นิยมมาก แต่ว่าเวลาสั่งเนี่ยจะต้องรอคิว เพราะว่าเขาไม่มีการสต็อก เรียกว่าสั่งตามออเดอร์ มันเหมือนกับช็อกโกแลตราคาแพง กล่องหนึ่งเป็นหมื่น คุณจะเดินเข้าร้านแล้วก็สั่งช็อกโกแลต มันสั่งไม่ได้ คุณต้องสั่งล่วงหน้า แล้วเขาก็ทำเตรียมไว้ให้ มันไม่เหมือนดาร์กช็อกโกแลตทั่วไปที่อยู่ใน shelf ได้เป็นปีๆ แต่ว่าของไทยนั้นราคาถูกกว่ามาก ราคาถูกกว่ากันสามเท่า และเป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าคนไทยสามารถทำช็อกโกแลตในเกรดนี้ได้ เอาละครับ กลับเข้าสู่เนื้อหา ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันอย่างกว้างขวางว่า Extra Virgin Olive Oil นั้นมันเป็น superfood มันช่วยชะลอวัย ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันการอักเสบในระดับเซลล์ หมายความว่ามันสามารถลดโอกาสเกิดเซลล์มะเร็งได้ ช่วยอาการของคนที่เป็นเบาหวานประเภทสอง ช่วยให้อิ่มทน ก็หมายความว่ามันสามารถช่วยลดความอ้วนได้ด้วย ช่วยให้ถ่ายท้อง และอุดมไปด้วย antioxidants วิตามิน อี วิตามิน เค เป็นน้ำมันแบบไม่อิ่มตัว ชนิดโมเลกุลเดี่ยวมากถึง เจ็ด สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณได้ของแท้นะครับ แม้ว่าเดือนหนึ่งผมจะกิน ยี่สิบห้า มื้อ ทุกมื้อที่ผมกิน ผมจะดื่ม Extra Virgin Olive Oil หรือน้ำมันมะกอกสกัดเย็นเสมอ แต่ว่าคุณต้องทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ มันเหมือนกับรังนกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันมีรังนกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นเอง แล้วมันมีน้ำตาลมากกว่ารังนกเนี่ย สิบห้า เท่า อี วี โอ โอ ที่พบในไทยมักจะชอบลดราคาซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง และส่วนมากไม่มี อี วี โอ โอ เลย มีแต่ Olive Oil ที่ไม่ผ่านการสกัดเย็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และผสมคาโนล่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกับน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวดละ สี่ร้อย บาท แต่วันนี้ลดพิเศษเหลือขวดละ สองร้อย บาท มันไม่มีในโลกแล้วครับ ใครเขาจะเอาน้ำผึ้งแท้มาขายขวดละ สองร้อย คุณต้องคิดสิ ไอ อี วี โอ โอ ของแท้เนี่ยนะ ขวดหนึ่งไม่ต่ำกว่า พันสองร้อย ต่อให้ลดราคายังไงก็ตาม จุดอ่อนของคนไทยที่มันมีสิ่งปลอมปนเหล่านี้เข้ามาก็คือคนไทยส่วนมากไม่เคยชิมของแท้ ถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ก็ลองติดต่อไลน์ตามที่เห็น ของแท้ถ้าเกิดคุณเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเป็นไข